Hola Universo, hola El Salvador, soy Antonia Porsild, con mucho orgullo, representando Tailandia.
รับงานพิมพ์เอกสาร รับงานพิมพ์เอกสาร แล้วก็รับงานพิมพ์เอกสาร แล้วก็รับงานพิมพ์
อุ้ยเพชรไปก่อนนะคะเพชรกลัวค่ะ
ค่ะ หนูเป็นดารามากินกาแฟแต่
แลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
พี่โนวาทำอะไรอ่ะ
หยุดนะชิคกี้พาย
พี่โนวาบอกมาพี่ทำอะไรอ่ะ
อะไร
ทำไมพี่ถึงติดต่อไป
มึงเจอกูแน่ไอ้นักเก่ง
แต่ละวันของกู โอ้ยมันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย กูจะบ้า เอ้าอีบ้า โอ้ยกูจะบ้า เก่งนักอีสัตว์เก่ง
หมดเวลาของแกโอ้ยมันล่อยากจริงๆเลยนะเนี่ยไอตัวเนี้ยทำไงแหม ทำเป็นอยู่ตรงกันข้าม parallel กับฉันนะนะ นี่ไงหมดสิทธิ์แกแล้ว สะใจเว้ยอย่างนี้ก็น่าอร่อยเลยสิ
มาแล้วลูกผู้ชายพันดี
เปิดศึกล่ะคะ ได้ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่า monster เป็นยังไง
บอกแล้ว ว่าจะทุบทุบทุบอย่างเดียว เป็นไงล่ะ เจ็บไหมจ๊ะ
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบอกเคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสาน
สวัสดีค่ะพี่มาช่า ไหนว่าของจริงไม่ต้องพูดเยอะไง
พี่โนวาใช่ไหมที่ส่งจดหมายไปหามิสเตอร์แบล็กอ่ะ ใช่เอง
คนที่เล่นเกมเก่งที่สุดคือ คนนี้ค่ะ
สวย สดใส สง่า
หยุดไม่มีบท อย่าเจอ
ตอนนี้ เกิดขึ้นแล้วค่ะ
เริ่มต้นมาป่าก็ไม่เป็นมงคลซะละ น้องก็จะเอากำลังใจที่ไหนอะ
มาแล้ว อย่ามาจับหนูนะงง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 งอย่ามาจับนะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ
ค่ะ
PFI ดูไม่ได้เลยค่ะ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ที่จะมาเล่นเกมนี้ เขาต้องมาเล่นด้วยตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ
ปิงปิงจังปังแจงแปงดงโบ